หากมีทัศนคติด้านการพัฒนาที่ถูกต้อง คุณจะมีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไปได้จนวันตาย คุณต้องเชื่อในสิ่งที่แรบไบแซมวลเอ็มซิลเวอร์ทำ เขาบอกว่าปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ พวกเราไม่ต้องรอจนถึงพรุ่งนี้เพื่อจะเป็นคนที่เราเป็นในวันนี้ และเราจะพัฒนาตัวเองได้หากใช้ศักยภาพที่พระเจ้าทรงปลูกฝังไว้ในตัวเราให้เป็นประโยชน์ มีผู้สื่อข่าวรุ่นหนุ่มสาวถามว่าคุณคาซาล คุณอายุ 95 ปี และเป็นนักเล่นเชลโลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วทำไมคุณยังต้องฝึกวันละ 6 ชั่วโมงอีก เขาตอบ เพราะผมคิดว่าตัวเองกำลังก้าวหน้า ศักยภาพในตัวเราไร้ขีดจำกัดและใช้ไปเพียงเล็กน้อย เมื่อใดที่คิดถึงข้อจำกัด แสดงว่าเรากำลังสร้างข้อจำกัดขึ้นมาเอง ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เชื่อว่าคนทั่วไปใช้ศักยภาพอันแท้จริงของตัวเองเพียงร้อยละ 10 คำพูดนี้ช่างเหลือเชื่อ เพราะหากเป็นจริงก็แสดงว่าคนทั่วไปยังมีความสามารถอีกมหาศาลที่จะพัฒนาได้ เหมือนเรามีพื้นที่ของความเป็นไปได้นับร้อยๆเอเคอร์ แต่ใช้เพาะปลูกไปเพียงครึ่งเอเคอร์ แล้วทำอย่างไรจึงจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เหลืออีกร้อยละ 90 ได้ คำตอบอยู่ที่การเปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนสิ่งที่เราทำให้เริ่มด้วยการมองว่าจะต้องคิดอย่างไรจึงจะเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองได้ ฉันจะทำได้ไหมกับฉันจะทำได้อย่างไรคล้ายกันมาก แต่แท้จริงแล้วกลับได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันสุดกู่ ฉันจะทำได้ไหม เป็นคำถามที่เต็มไปด้วยความลังเลสงสัยและสร้างข้อจำกัด ฉันจะทำได้อย่างไร ก็เท่ากับคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ต่อสู้เพื่อความสำเร็จ เหตุผลธรรมดาที่สุดที่ทำให้คนเราเอาชนะอุปสรรคไม่ได้คือ ไม่ท้าทายตัวเองให้มากพอ ไม่ทำจนสุดกำลัง และไม่ผลักดันขีดความสามารถของตัวเองให้มากขึ้น คำถามที่ว่าฉันจะทำได้อย่างไร แสดงว่ามันน่าจะมีวิธี คุณก็แค่ต้องหา หากอยากขยายศักยภาพเพื่อเพิ่มขีดความสามารถก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดก่อน แต่ถ้าเปลี่ยนวิธีคิดโดยไม่เปลี่ยนการกระทำก็จะไม่มีวันบรรลุศักยภาพขั้นสูงสุดของตัวเองได้ ขอให้ทำตามขั้นตอน 3 ขั้นต่อไปนี้ 1. หยุดทำเฉพาะสิ่งที่เคยทำแล้วเริ่มทำสิ่งที่ทำได้และควรทำกระบวนการขยายศักยภาพของคนคนหนึ่งจะเกิดอย่างต่อเนื่อง มีขึ้นและมีลง มีโอกาสผ่านเข้ามาแล้วจากไป มาตรฐานที่เรากำหนดขึ้นสำหรับตัวเองจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สิ่งที่เราทำได้จะเปลี่ยนไปขณะที่เราพัฒนาตัวเอง และสิ่งที่เราควรทำจะค่อยๆพัฒนาเช่นกัน แม้จะดูเป็นเรื่องยาก แต่หากเต็มใจทำชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลง 2. หยุดทำสิ่งที่คนอื่นคาดหวังให้คุณทำแล้วเริ่มทำให้เกินความคาดหวัง หากต้องการแตกต่างจากคนอื่นจนมีคนสังเกตเห็นและเจริญก้าวหน้าในอาชีพ คุณต้องทำมากขึ้นและเป็นมากขึ้น ต้องไปอยู่เหนือเกณฑ์เฉลี่ย และคุณทำได้โดยเรียกร้องตัวเองให้มากกว่าที่คนอื่นเรียกร้องจากคุณ คาดหวังจากตัวเองให้มากกว่าที่คนอื่นคาดหวังจากคุณ ศรัทธาในตัวเองให้มากกว่าที่คนอื่นศรัทธาในตัวคุณ ทำให้มากกว่าที่คนอื่นคิดว่าคุณควรต้องทำ ต้องให้มากกว่าที่คนอื่นคิดว่าคุณควรให้ และช่วยให้มากกว่าที่คนอื่นคิดว่าคุณควรช่วย 3. หยุดทำสิ่งที่สำคัญแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วเริ่มทำสิ่งที่สำคัญทุกวัน การก้าวอย่างมั่นใจไปตามความฝันของตัวเองหมายถึงการทำสิ่งที่สำคัญทุกวัน การทำสิ่งไม่สำคัญทุกวันไม่มีประโยชน์อะไรกับคุณ รังแต่ทำให้เวลาหมดไป การทำสิ่งถูกต้องแค่ชั่วครั้งชั่วคราว จะไม่นำไปสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และไม่ทำให้ชีวิตขยายออกไป แต่การพัฒนาเป็นประจำทุกวันจะทำให้คนเรามีขีดความสามารถเพิ่มขึ้น